เข้าไป แล้วก็เอาตรงบอกแบ่งหน้าที่หัวหน้าชุดแบ่งหน้าที่บริหารนะครับแต่ละคนนะครับ ถ้ามีอะไรที่นั่นได้ก็พยายามถ่ายรูปด้วยหรือถ่ายคลิปด้วยใครมี body cam ก็เปิดใช้งานนะครับ การเคลื่อนตัวนะครับเดี๋ยวขอชุด 1 4แล้วก็จัดหางาน ช่วงแรกขอเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เคลื่อนตามกันไปเป็นระยะห่างพอสมควร ไม่ต้องห่างขนาดหายนะครับเวลาข้างหน้าลงข้างหลังจะได้ลงได้พร้อมกันนะครับทุกคนประจำที่นะครับข้างบนมีอะไรเกิดไหม ตรงนี้เป็นจุดที่เราเปลี่ยนกันขนาดไป เลยนะครับส่วนเป้าหมายเนี่ยก็ใกล้เคียงกันแล้วตรงจุดหมายเนี่ยเราคุยก่อน ทางปต มีใครเจออะไรข้อมูลอะไรไหมครับ ครับทุกคนประจำรถได้เลยครับ ต้องรอข้อมูลจาก ต้องรอนะ ไปได้เลยนะครับ
เลย มา พี่น้อง เดี๋ยวมีไทยใหญ่อยู่ในบ้านอยู่
เอาแล้ว แต่มันมีสองชุดไงตัวนี้
อ้าวสวัสดิ์โจเอามีคนหลับมีคนหลับโอ้โห มีคนหลับมีคนหลับเอา โอ้ยคนนี้เองจุดไฟโอ้ยมีคนนอนโอเคไป เดี๋ยวรถตู้เดี๋ยวเอามีคนนอนเอาลุกมาครับลุกมาครับเชิญครับ อ้าวสวัสดิ์เร็วโอ้โหไม่น่าขึ้นมาบนภูเขาเลย จับมาโอ้มีคนนอนโอเค มากี่คน
มากี่คนอาทิตย์
โอ้
เดียวนะ
มีคนนอนเอาไป
รับทหารราบไปด้วย
ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยครับโอ้ ไปมีคนนอนเอาไป
ทหารราบทหารราบสอนอนเหรอพี่ทหารราบ
เอามานี่มานี่มา
ไปยินดีด้วย
มีกี่คน
กี่คนเดียวครับคนเดียวนะ
คนเดียวไปอ่ะ
ไป นะก็ไม่ต้องวิ่งเอกสารมีไหม มีเอกสารไหม ไม่ต้องไปทำอยู่โอเคไม่เป็นไร
โอเค
ค่อยมาแสดง
วีซ่าขาดเนาะ มาพี่เดี๋ยวเอาเอกสารมาดูหน่อยเนาะ ตอนนี้เขาลงมาขอดูแป๊บนึงเดี๋ยวเดินตามมานะของแฟนอ่ะ ไป อ้าวอันนี้คนป่า
พบคนป่าอีกหนึ่ง
โอเวอร์ฮะ